สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเหมือนเดิมนะก็เจอกันอีกแล้วนะฮะเออและในวันนี้ครับผมเรามารีวิวกองหลังตัวรับ แล้วก็เป็นตัวเด่นจากบาร์เซโลนานะครับแฟนๆบาร์เซโลนาเนี่ยได้เห็นแล้วเนี่ยก็น่าจะเล็งตัวนี้กันไว้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับผมนะเขาคนนั้นก็คือชูสกุนเด้นั่นเองนะครับ สำหรับชูสกุนเด้นะครับผมนะก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆเนาะแฟนๆบาร์เซโลนาเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนะเป็นกองหลังอายุน้อยนะครับนะแต่ว่าความสามารถเนี่ยโอ้โหมันเกินอายุมากๆคือแบบมันเล่นได้แบบดีมากๆนะครับแล้วก็ผลงานในแต่ละเกมเนี่ยก็ถือว่าดูดีเลยนะก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่หรอกว่าทำไมถึงเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ทำไมถึง โดนแบบยังไงอะแบบโดนรุมรุมซื้ออะแบบเป็นตัวที่แบบเนื้อหอมมากๆนะครับตอนที่แบบอยู่เซบีย่าก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่เลยเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยโอ้โหมันเกินอายุมากๆมันเก่งเกินนะครับนะก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะก็สำหรับตัวนี้เนี่ย ก็ออกไม่ยากสักเท่าไหร่นะสำหรับกุนเด้ในเวอร์ชันนี้นะก็สักประมาณสามร้อยทองผมก็ได้มาแล้วนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆที่แบบมันไม่ได้เสียเยอะไปกว่านี้นะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังแล้วก็ไปดูวิธีการอัพค่าพลังกันบ้างนะครับว่าชูสกุนเด้ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการอัพค่าพลังยังไงกันบ้างเนาะ สำหรับชูสกุนเด้ในเวอร์ชันนี้นะครับมาในอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนาะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าขวานะส่วน play style นะครับผมเป็น Extra Front Man นะเออเป็นตัวแบบกองหลังแบบคอยสอดเติมเกมรุกอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะที่เด่นๆก็จะมีในเรื่องของเกมรับนะครับนะการเข้าปะทะแล้วก็ในเรื่องของการเอ่อเล่นเอ่อลงมาช่วยในเกมรับอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ แล้วก็ในเรื่องของกระโดดนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปกติเนาะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดครับก็ใช้ได้ในระดับกลางๆนะ ส่วน skill ก็มีประมาณนี้เลยมี skill เลี้ยงมาให้นะครับมี skill โหม่งนะแล้วก็ skill รับแบบจัดเต็มเลยนะครับมี skill บล็อกมี skill เอ่อดักบอลด้วยนะมี skill สไลด์บอลด้วยนะครับมี skill เอ่อเคลียร์ลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของ skill ก็ถือว่าดูดีมากๆเลย skill รับแบบจัดเต็มเลยนะ ส่วนวิธีการอัพค่าพลังครับก็แนะนำให้กด auto ไปก่อน กด auto ไปก่อนนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้คือจะเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมนะแต่ว่าผมแนะนำให้ลด เอ่อไม่ก็กระโดดหรือว่าในเรื่องของความเร็วให้เหลือสี่นะครับลดอันไหนก็ได้แล้วแต่แต่ว่าผมจะลดในเรื่องของกระโดดนะผมจะเก็บในเรื่องของความเร็วไว้นะครับ ส่วนค่าพลังที่อัพเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะลูกโหม่งนะก็อยู่ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเรื่องของเกมรับครับผมเก้าสิบสามนะเออเข้าปะทะเนี่ยเก้าสิบสองนะครับความดุดันเก้าสิบเอ็ดการลงมาช่วยเกมรับแบบเก้าสิบสองเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆคือแบบ โคตรเยอะ ในเรื่องของความเร็วครับแปดสิบเนาะ kick power เจ็ดสิบสามนะครับผมกระโดดเนี่ยแปดสิบแปดนะแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็ความอึดเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของความอึดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันจะเหลือเศษสองแต้มนะครับที่ผมเอาออกเนาะ ก็สามารถเอาไปอัพเอ่อทีม play style ได้นะครับ แล้วแต่นะ หรือว่าจะเอาไปอัพค่าพลังอื่นๆก็ได้นะครับนะ แต่ว่าผมจะเอาไปอัพทีม play style นะครับผมนะนี่ค่าพลังก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะสำหรับตัวนี้ก็ตันแค่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ผมก็จะเอาอัพ Quick Power เอ้ย Quick Power ทุย Quick Counter นะครับนะใครถนัดสายไหนนะก็อัพตามนั้นได้เลยนะครับนะก็เลยอีกหนึ่งแต้มนะครับ จะเอาอัพอีกอันหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่แต่ว่าผมจะเอามาอัพในเรื่องของการส่งบอลนะครับ เออมันจะได้ช่วยแบบเรื่องการออกบอลอะไรแบบนี้เออมันจะได้ทำได้ดีหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อการอัพค่าพลังของจูสกุนเด้นะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบค่าพลังของจูสกุนเด้กันบ้างนะว่าเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อยกันสักแค่ไหนนะครับ มาครับมาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนเลยนะก็ประมาณนี้นะครับเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลของบอลเนาะการส่งบอลสั้นบอลยาวนะครับการจบสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้งนะครับแล้วก็ในเรื่องของความดุดันนะเรื่องของ kick power นะครับแล้วก็เรื่องของ speed แล้วก็ในเรื่องของความอึดนะเออเวอร์ชันใหม่ก็ได้เปรียบกว่าส่วนในเรื่องของกระโดดนะความแข็งแกร่งนะครับ speed ต้นนะลูกโหม่งแล้วก็ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเวอร์ชัน standard ทำได้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเอ่อของแบ็คขวากันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะเสียเปรียบในเรื่องของเกมรุกทั้งหลายนะครับนะเออเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลเนาะการเอ่อส่งบอลสั้นบอลยาวการจับสกอร์ลูกตั้งเตะลูกโค้งอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของ kick power เรื่องของความเร็วนะครับ speed ต้น balance การทรงตัวความแข็งแกร่งเนาะเรื่องของกระโดดแล้วก็เรื่องของความอึดเนี่ยเวอร์ชันทางขวาทำได้ดีกว่าแน่นอน แต่ว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของเกมรับแบบจ๋าๆเลยนะครับก็ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่เพราะว่าเวอร์ชันทางขวาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันของแบ็คขวานะครับนะแต่ว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันของเซนเตอร์แบ็กไงเออก็เน้นในเรื่องของเกมรับแบบจ๋าๆไปเลยนะครับ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน เอ่อแพ็กทีมชาติกันบ้างก็ประมาณนี้ ความแตกต่างก็จะมีในเรื่องของเอ่อเกม ไม่ใช่เกมครับในเรื่องของเอ่อความดุดันนะเวอร์ชันใหม่ก็จะทำได้ดีกว่าแต่ว่าในเรื่องของการเปิดบอลแล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยเวอร์ชันทางขวาทำได้ดีกว่านะใครที่มีเวอร์ชันของแพ็คนี้อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องสุ่มหาก็ได้นะครับนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้กันบ้างอันนี้คือจำไม่ได้ละว่าคือเวอร์ชันอะไรก็จะได้เปรียบในเรื่องของการเลี้ยงบอลของบอลนะครับเกมรุกเนาะการเปิดบอลการส่งบอลสั้นนะครับการโหม่งการเอ่อในเล่นเกมรับเนาะคือความดุดันอะไรพวกนี้คือเวอร์ชันใหม่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของกระโดดความแข็งแกร่ง เรื่องของการเข้าปะทะอะไรพวกนี้เนี่ยเออเวอร์ชันทางขวาเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับการเปรียบเทียบค่าพลังของจูสกุนเด้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการเปรียบเทียบค่าพลังของจูสกุนเด้ในเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าใช้งานมากๆนะแบบในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่ถ้าหากใครอยากจะใช้เป็นแบ็กขวาเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เวอร์ชันของ เอ่อ Player of the Week เนาะเพราะว่าเวอร์ชัน Player of the Week เนี่ยมันมีสกิลเปิดบอลแม่นนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้มันไม่มีสกิลเปิดบอลแม่นนะเวลาเอาไปเล่นแบ็กขวานะครับผมนะโอเค เรามาดูในเรื่องความสามารถกันบ้างครับผมความสามารถของตัวนี้ในเมื่อเขาเป็นกองหลังเราก็ต้องพูดในเรื่องของเกมรับก่อนเลยเกมรับตัวนี้คือทำได้ดีมากครับ ทำได้ดีมากเออไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะแหละโอ้โหการเข้าปะทะแบบเฉียบขาดนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบดุดันพอสมควรเลยนะครับนะ แล้วแบบมันเข้าปะทะทีคือแบบเสียวเหมือนกันนะว่ามันจะโดนฟาวล์หรือเปล่าแต่ว่ามันก็ไม่โดนนะครับก็นั่นแหละด้วยความดุดันของเขานะครับแล้วก็ด้วยเรื่องความเฉียบขาดในการเข้าปะทะอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดูดีมากๆเข้าสกัดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นลูกกลางอากาศ เวลาแบบเอ่อฝั่งตรงข้ามโยนบอลมาแล้วก็จะสวนแบบด้วยลูกโหม่งอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันทำได้ดีเหมือนกันนะสำหรับในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับผมนะ ก็เวลาเบียดอะไรแบบนี้ก็ถือว่า เออแข็งแกร่งพอตัวแล้วนะแบบวิ่งเบียดอะไรแบบนี้นะครับเออแบบวิ่งเบียดปีกวิ่งเบียดกองหน้าแบบนี้ก็ถือว่าดูดีมากๆแต่ว่าในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็ถือว่า เออค่อนข้างโอเคนะคือมันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่ว่าเวลาแบบเจอตัวแบบจี๊ดๆแล้วก็เจอตัวที่แบบมีความเร็วมากๆเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับในบางจังหวะเนาะก็แนะนำถ้าหากแบบเจอตัวที่แบบมีความเร็วอะไรพวกนี้เนี่ยก็แนะนำให้เล่นเหลี่ยมเล่นมุมนะครับแบบดักอะไรแบบนี้หรือว่าแบบเข้าปะทะแบบวิ่งไปชนเลยอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับนะ แล้วก็ในเรื่องของการเอ่อสไลด์บอลอะไรแบบนี้ก็ถือว่าทำได้เหมือนกันนะอืม แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นบ่อยอะไรขนาดนั้นหรอกเออเวลาสไลด์บอลอะไรแบบนี้ก็จะสไลด์บอลในจังหวะสำคัญๆนะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำพอสมควรเลยนะเออเวลาสไลด์บอลอะไรพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องเกมรับนั่นก็คือการยืนตำแหน่งครับการยืนตำแหน่งของตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเออคือแบบมีหลุดไหมมันก็มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ไม่ไม่ได้มีหลุดนะแล้วก็วิธีการเล่นของเขาเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นตัวเข้าปะทะจ๋าๆนะครับเออถึงแม้ว่าจะเป็น Extra Front Man ก็ตามแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่แบบ เวลาเกมรับอะไรแบบเนี้ยเออแบบมีตัวเข้าปะทะไปแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับแบบรองเพื่อนแบบคอยประกบตัวอะไรแบบเนี้ยเออแบบประกบกองหน้าให้อะไรแบบนี้ซะมากกว่าก็ถือว่าดูดีเลยในเรื่องของเกมรับโดยรวมนะครับถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับมาดูในเรื่องของการออกบอลกันบ้างการออกบอลของตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะเออมีความแม่นนะครับนะน้ำหนักดีทิศทางก็ดีนะครับผมนะแต่ว่าจังหวะในการออกบอลแต่ละทีเนี่ยก็อาจจะ อาจจะมีบางจังหวะนะที่แบบเออไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมันเป็นอะไรไม่รู้อะเออก็งงเหมือนกันว่าทำไมเป็นอะไรคือเวลาแบบออกบอลแต่ละจังหวะบางทีมันก็ช้าหรือว่าบางทีมันก็เร็วผมก็เดาทางไม่ถูกบางทีแบบ เออออกบอลเร็วก็ถือว่าดูดีบางทีออกบอลช้าก็ดูดีเหมือนกันแต่ว่าส่วนมากก็จะเสียไงเออเวลาออกบอลช้าแบบศัตรูแบบมันชาร์จมาถึงตัวแล้วแบบเออคือนั่นแหละจังหวะในการออกบอลแต่ละทีคือแบบ มันอาจจะมีบ้างที่แบบมันจะสวิงไปสวิงมาแบบเดี๋ยวก็ช้าเดี๋ยวก็เร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเติมเกมรุกเนี่ยถามว่าทำได้ดีขนาดนั้นไหมก็ถือว่าทำได้ดีนะเออแต่ก็แบบมันไม่ได้แบบขึ้นมั่วซั่วเข้าใจใช่ป่ะเออมันจะขึ้นแบบเป็นจังหวะจังหวะนะครับเออในจังหวะที่แบบ เราได้เปรียบอะไรประมาณนี้เออมันจะขึ้นไปนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบวิ่งขึ้นไปแบบจ๋าๆนะขนาดนั้นเหมือนกันนะเออมันก็จะแบบค่อยๆขึ้นไปนะ คือแบบมันจะค่อยๆดูด้วยไงแบบบางทีแบบเราโดนสวนกระทันหันอะไรแบบนี้เออมันก็จะแบบมันก็จะวิ่งมาลงช่วยเกมรับได้ทันนะครับเออคือแบบมันไม่ได้วิ่งขึ้นไปแบบจะทำประตูอะไรอย่างเดียวขนาดนั้นนะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวของ Jules Kounde ในเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่าดูดีมากๆเกมรับดีมากๆนะครับเออใครได้ตัวนี้ไปก็แบบหายห่วงในเรื่องของเกมรับคือแบบมันทำได้ดีมากๆนะครับผมนะแล้วก็ในเรื่องของการออกบอลก็ถือว่าดูดีมากๆเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือติดขัดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็โอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you again next time goodbye.